ใครที่กำลังมองหาบ้านในฝันอยู่บ้าง อยากจะแนะนำที่นี่เลย
เพราะว่าเดินทางแค่ 4 นาที ก็ถึงห้างสรรพสินค้า และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ CDC โลตัส และอื่นๆ อีกมากมาย เรียกได้ว่าหาของกินง่ายสุดๆ ไปเลย แถมทำเลที่นี่เขายังทำถึงสุดๆ เพราะว่าเดินทางสะดวกใกล้กับถนนลาดพร้าวและ MRT สายสีเหลือง ที่นี่เป็นทาวน์เฮาส์แบบ 3 ชั้น ขนาด 17.5 ตารางวา มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องรับแขก สำหรับภายในตกแต่งสไตล์มินิมอล homey แบบน่าอยู่สุดๆ มาพร้อมเฟอร์นิเจอร์แบบครบครัน ที่เรียกได้ว่าใหม่แกะกล่องทั้งหมดเลย ภายในมีการแบ่งโซนแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัวมากๆ เรียกได้ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอีกเพียบสำหรับห้องน้ำทุกชั้นเราก็รีโนเวทแล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดทุกชิ้นเลยนะ อย่างชั้น 2 เราก็ตกแต่งให้เป็นห้องนอนที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็ม ทั้งเตียงและฟูกใหม่ขนาด 5 ฟุต ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง มาพร้อมกับแอร์ถึง 2 เครื่องเลย และสำหรับทุกๆ ห้องเราก็ได้มีการติดตั้งผ้าม่านให้แบบ 2 ชั้น ทั้งม่านทึบและม่านโปร่งแสง รับรองว่าไม่มีแสงมากวนใจแน่นอน และสำหรับชั้น 3 จะเป็นห้องเปล่าอีก 2 ห้อง สามารถปรับให้เป็นตามสไตล์ของตัวเองได้เลย จะทำให้เป็นห้องนอนคุณหนูๆ ห้องทำงาน หรือว่าห้องเล่นเกมก็ได้ บอกแล้วว่าห้องนี้ต้องเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆ คนแล้วแหละ เพราะว่าแค่ 17 ใบเทาก็เป็นเจ้าของได้แล้ว